สวัสดีค่ะทุกคนพบกับมีนาบาร์เบอร์นะคะวันนี้นะคะก็อยู่ในช่วงมีนาพารีวิวนะคะทุกคน วันนี้นะคะมีนาก็จะมาพารีวิวนะคะปัตตาเลี่ยนที่ใช้ดีนะคะทุกคนตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่นนะคะ VGR นะคะ V นะคะหนึ่งสี่ศูนย์นะคะทุกคนโอเคนะคะเพื่อนๆคะก่อนที่จะเข้าไปดูนะคะอย่าลืมนะกดไลค์ให้ช่องมีนาด้วยนะคะทุกคนถ้ากดแล้วก็เข้าไปดูได้เลยค่ะโอเคเราจะมาแกะกล่องนะคะทุกคน ตัวนี้นะคะก็จะมีตัวรองนะคะแถมมาให้เรานะคะสี่เบอร์นะทุกคนตัวนี้นะคะกล่องเขาแบบว่าสวยงามมากเลยทุกคนดูดิ สวยงามนะคะทุกคนกล่องนี้นะคะก็ใช้งานได้อีกนะคะทุกคน โอเคเราไปดูข้างในกันเลยนะคะ ก็เปิดกันนะคะทุกคน ว้าวนี่นะคะเราก็จะเจอเจ้าตัวปัตตาเลี่ยนตัวนี้นะคะอยู่ในข้างในนี้เลย โอเค แล้วก็แกะมาก่อนนะคะ โอเคโห สวยงามมากทุกคนดิ VGR นะคะทุกคน นี่ ดูดิฟันของเขาก็เป็นแบบว่าสีทองอ่ะทุกคนฟันตัวนี้นะคะก็เป็นฟัน standard นะทุกคน นี่นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นฟัน fade ชั้นเดียวนะทุกคนนี่ ตัว fade นะคะปรับคันโยกได้ดีมากเลยทุกคนจะปรับได้แบบสุดเลยนะทุกคนเนี่ย สุดๆเลยนะทุกคนนี่ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นฟัน fade ชั้นเดียวนะคะสามารถ fade ได้เลยนะทุกคน นี่นะคะ คือแบบสวยมากเลยทุกคนแล้วก็จะมีตัวคล้องนะคะทุกคนตัวนี้นะคะโอเคนะคะ VGR ตัวนี้นะคะก็จะแสดงนะคะเวลาเราใช้แบตเตอรี่นะคะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะคะก็จะแสดงตรงนี้เลยนะทุกคน ตัวนี้ก็จะบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ในการใช้งานของเรานะคะทุกคนนี่นะคะ เรามาฟังเสียงเพราะๆกันดีกว่าว่ามันมีเสียงดังหรือว่ายังไงนะคะทุกคนโอเค โอ้เสียงแบบไม่ดังเลยอ่ะทุกคนดูดิ เสียงแบบเบามากเลยทุกคนแล้วก็มีความแรงมากเลยนะรอบการตัดนะคะมอเตอร์ของเขานะคะอยู่ที่ หกพัน รอบต่อนาทีนะคะทุกคน โห นี่นะคะ สวยอะทุกคนคือสวยมากนะคะตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของ VGR นะทุกคน นี่นะคะ นี่ ดูฟันในการตัดของเขาแบบโหแรงมากเลยทุกคนดิ สวยงาม เสียงก็ไม่ดังนะทุกคนเสียงแบบว่ามีความเบาแบบนิ่มนะคะแต่รอบตัดนะคะคือแบบแรงอึดมากเลยทุกคนแบบ แรงจริงนะคะ นี่นะคะผมชี้ผมหนานะคะทุกคนโอ้โหผมอยากโศกนะรับรองว่าขาดเลยทุกคนตัดได้แบบสบายนะคะขึ้นทรงสวยนะคะทุกคนตัวนี้นะคะ โอเคนะคะคือสวยมากนะคะและแบตของเขานะคะอยู่ที่ สองพัน นะคะห้าร้อยมิลลิแอมป์นะทุกคนตัวนี้นะคะและตัวนี้นะคะเหมาะสำหรับใครนะคะตัวนี้ก็เหมาะสำหรับช่างใหม่นะทุกคนช่างที่เพิ่งจะไปเรียนใหม่ๆนะคะตัวนี้ก็เหมาะเลยนะคะและพ่อบ้านแม่บ้านนะคะที่จะซื้อไปตัดนะตัวนี้ก็เหมาะเลยทุกคนจับถนัดมือนะคะสวยงามนะคะ ในการแบบว่าออกแบบของเขานะมีความโดดเด่นนะคะเรามาดูของแถมของเขาดีกว่านะคะว่ามีอะไรให้เราบ้างนะคะทุกคน โอ้นี่นะคะเขาก็จะมีในกล่องให้เราแบบนี้เลยนะตอนแรกนะคะเขาก็จะมีคู่มือนะทุกคน VGR นะคะในการใช้งานนะคะตัวนี้นะคะก็จะมีตรงนี้เลยนะคะก็ไม่มีใครอ่านทุกคนก็เอาออกไปนะคะ ก็จะมีสายชาร์จให้เรานะทุกคนตัวนี้นะคะสายชาร์จนะคะนี่ นี่นะคะ โอเค แล้วก็จะมีฟันรองนะคะฟันรองนะคะก็จะมีนะคะเป็นเบอร์นะคะ ศูนย์จุดห้า หนึ่งจุดห้า นะคะและก็หนึ่งสองนะคะก็จะมีน้ำมันหยอดให้เรานะคะทุกคนนี่นะคะทุกคนเล็กๆนี้นะเวลาเราใช้งานนะคะแล้วก็เสร็จนะคะแล้วก็หยอดได้เลยนะคะทุกคนเพื่อที่จะไม่ให้ฟันมันเกิดสนิมนะคะและฟันก็จะมีความคมนะคะทุกคนนี่ตัวนี้นะคะหยอดได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีนะคะแปรงปัดให้เรานะคะทุกคนแปรงปัดตัวนี้นะคะเอาไว้ปัดเสร็จผมนะคะที่เราตัดนะคะก็ปัดออกได้เลยนะคะทุกคนเขาบอกเปอร์เซ็นต์แบตไม่พอนะคะตัวนี้จะมีตัวกันลื่นอีกนะคือจับถนัดมือมากๆเลยนะแบบนี้เลย ผู้หญิงใช้ได้นะคะผู้ชายใช้ดีนะคะผู้หญิงก็เหมาะมากเลยนะตัวนี้นะคะโอเคนะคะถ้าใครชอบนะคะปัตตาเลี่ยนตัวนี้นะคะ VGR นะคะ วี หนึ่งสี่ศูนย์ นะคะก็สามารถ add ไลน์ใต้ลิงก์ที่มีนาทิ้งไว้ได้เลยนะคะตอนนี้มีของอยู่นะก็ add ไปถามได้เลยนะคะโอเคนะคะวันนี้นะคะมีนาก็มารีวิวนะคะปัตตาเลี่ยนดีๆสวยๆนะคะปัตตาเลี่ยนที่ใช้ดีนะคะแบบว่าให้ความรู้กันเลยนะคะว่าตัวนี้ดีนะคะก็วันนี้นะคะมีนาก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์นะคะและคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะทุกคนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่างมีนาด้วยนะ